สวัสดีค่ะ มาลุคใหม่จ้า ฟ้าสีสวยนะคะ มาแล้วจ้ะพี่น้องจ้าวันนี้ได้อีหยังมื้อนี้เจฟ้าได้อีหยังแน่นะคะ เจฟ้าได้อีหยังนอเจฟ้าได้อีหยังแน่เบอร์เบิ่งน้ำเจฟ้าอะไรเอ่ยอยู่ในตะกร้า พี่น้องจ้าอีหยังอยู่ในตะกร้านี่มาเบิ่งมาเบิ่งแต้ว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 โอ้โห อะไรดิหอยจ้ะพี่น้องหอย หอยจ้า หอยเชอรี่จ้ะเดี๋ยวจะเอาไปต้มต้มใส่ใบสมโมงจ้ะพี่น้อง พี่ลึกกือกือหอยจ้ะพี่น้องจ้า ช่วงนี้นะคะหอยหลายเนาะจ้ะเนาะหอยมันหลายเด้ช่วงนี้เพราะว่าเป็นช่วงที่แบบว่าเกี่ยวข้าวหลายๆพื้นที่เนาะค่ะเนาะนี่มาเบิ่งหอยนำเจ๊ฟ้าจ้าพี่น้องจ้าฟ้าสีสวยจ้าบ่แม่นฟ้าแหล่ๆเด้อจ้าเด้อพี่น้องจ้าช่วงนี้เจ๊ฟ้าเฮ็ดพรีเมียร์ช่องฟ้าสีสวยนะคะซอยมาเบิ่งมาแยงมาตุ่มมาโฮมมากดเริบๆให้กับเจ๊ฟ้าเด้อแต่ละมือแต่ละคลิปนะคะรูปร่างหน้าตาก็จะไม่เหมือนกันวันนี้มาอีกเทรนหนึ่งนะ <laughs> ชอบเทแบบนี้อะไรเนี่ยอย่าเพิ่งเต็ม <laughs> นี่ค่ะมาแบบลุคใหม่นะคะแต่ว่าสีผมก็ยังสวยเหมือนเดิมจ้ะพี่น้องจ้าฝากกดไลค์กดอ่านะคะไม่ต้องแชร์ก็ได้นะคะกด love love ให้กับเจฟ้าในเด้อจ้าเด้ออันนี้ช่องฟ้าสีสวยพี่น้องจ้าเสนอมือนี่ก็คือหอย <laughs> หอยอันนี้ก็คือเป็นหอยเชอรี่นะจ๊ะหอยเชอรี่นะคะเนาะพี่น้อง นี่ค่ะ นี่หอยเชอรี่นะจ๊ะพี่น้องจ๊ะ นี่นะคะหอยเชอรี่นะคะ พี่น้องคะนะคะอ่าช่องนี้ของเจฟ้านะคะฟ้าสีสวยนะคะแต่ก่อนกับเป็นเพื่อนรักสาเลียนเจฟ้าชาแนลนะคะมันบอกคอยถูกโฉลกกับเจ้าของเป็นใหญ่นะคะก็เลยมาเปลี่ยนเป็นฟ้าสีสวยนะคะวันนี้แต่งหน้านะคะเขียนขอบตาเขียนคิ้ว นะคะทาปากแดง <laughs> วันนี้อยู่บ้านนะคะอยู่กระท่อมน้อยนะคะอยู่กระท่อมน้อยอยู่กระท่อมน้อยนะจ๊ะพี่น้องกะอยู่แบบนี้แหละนะคะตามวิถีชีวิตบ้านๆมึงเนี่ยในโต๊ะรอบข้างรอบเอวมีอย่างเนี่ยอ่ะให้เบิ่งนะคะแน่ๆเนี่ย มันมีอะไรมากมายเยอะแยะก่ายกองทำอะไรนี่เจ๊ฟ้าทำอะไรนี่ พี่น้องเป็นที่เจ๊ฟ้าบอเดี๋ยวเจ๊ฟ้าจะให้ดูนะคะ อ้าวนี่นี่นี่ดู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  เพื่อนเพื่อนเป็นไหม เพื่อนเพื่อนอยู่บ้านเป็นไหมคะนี่ดู นะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ อยู่บ้านนะคะ ก็จะประมาณนี้แหละนะคะ ก็จะประมาณนี้แหละนะคะเนาะ <laughs> นี่แหละจ้ะพี่น้องจ้า เนาะเอาคลิปแบบว่า ไม่ต้องพิถีพิถันอะไรมากมาย ไม่ต้องตัดต่ออะไรมากมาย ก็ทำนะคะ ดูคลิปให้เพื่อนตอนนี้ก็แบบนี้แหละ แบบว่าเอาหอยมาให้กับพี่น้อง เอฟ ซี ได้ดูกัน พี่น้องจ๊ะชีวิตบ้านๆของเจฟ้านะคะ ก็จะประมาณนี้ แล้วได้หอยมาแล้วต่อจากนี้ไปนะคะ เจฟ้าจะทำอะไรต่อจากมีหอยแล้ว คอยดูนะคะว่าเจฟ้าเสียยังเนี่ยซอยหลุ่นน้องกัดนะจ๊ะ หรือว่าจะไปทุ่งนาไปหาเจเลนรี่คนผู้หายแต่ว่าหนาฮักหนาฮักนะ หรือว่าจะไปใส่คอยติดตามเด้อพี่น้องเด้อเนาะคอยติดตามเด้อพี่น้องเด้อนี่แหละจะหอยจะหอย นี่ค่ะเจฟ้าจะมาขายหอย <laughs> หอยเชอรี่ค่ะพี่น้องจ๋าอันนี้ก็คือหอยเชอรี่นะคะ เดี๋ยวก็จะต้มค่ะ ต้มแล้วก็เอามาก้อย โอ้ยแสบว่ามาเดี๋ยวน้ำลายไหลต้มใส่ใบสมโมงค่ะพี่น้องแสบแท้แน่นอนแน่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  นี่ฟ้าสีสวยจ้าฟ้าสีสวยรอเบิ่งนะจะได้ว่าต่อจากนี้เจ๊ฟ้าจะทำอะไรคอยติดตามนะคอยติดตามนะคอยนะ <laughs> ลุ้นด้วยกันนะคะพี่น้องจ๋าให้ดูใกล้ๆหอยนี่แหละค่ะหอยนะคะหอยเชอรี่ค่ะ พี่น้องคะ พามาเบิงเขาค่ะเขากำลัง สิถอกค่ะเขากำลังสิถอกแล้วค่ะเนาะบางอ่าเม็ดนะคะกะออกห่วงแดงๆแล้วห่วงเหลืองๆแล้วนะจ๊ะ อันนี้เขา งามมากเลยค่ะเขาเป็นเขาก็คอบ่อนี่นะ แม่นบ่เจ้ เขาก็คอแม่นบ่นี่นะ โอ้อันนี้เขาเจ้าจ้ะ อันโมเมนต์ชาหน้าแท้ <laughs> ก็เลยบ่ฮู้จักเขานะคะ ว่าเป็นเขาอีหยังแต่ว่าเม็ดงามงามจ้ะพี่น้องจ้านะคะ เม็ดสวยมากเลยพามาเบิ่งเมล็ดเขานะคะ กำลังอ่าสีเหลืองอารามงามตาตอนนี้เขียวชอุ่มเลย เขียวมากเลยจ้ะพี่น้องนะคะ นี่แหละเนาะนะคะ ชีวิตชาวไร่ชาวนาย่ามอ่า เขาสู่นะคะย่ามเกี่ยวเข่านะคะเขาสู่ย่ามอ่าเข่าถอกแบบนี้กระเทียมนะคะ หลังสู่ฟ้านาสู่ดินก้มไปแต่ละมือก้มๆเงยๆนะคะ พี่น้องชีวิตนะคะ อยู่บ้านนอกเฮาบ่อึดแนวอยู่บ่อึดแนวกินเกี่ยวข้าวไปแล้วก็หาขุดกระปูได้แบบที่นี่มีเบิดนะคะกระปูกระปีนะคะเอาไปออมนะคะ ผู้ใดบ่อยากออมก็เบิ่งเอาซื่อๆบ่ต้องกินออมนะคะอ่ะนี่นะคะผ้าเบิ่งข้าวงามคักงามแน่จ้ะพี่น้อง เหลืองอร่ามงามตาแต่ว่าตัวนี้ยังไม่ได้เหลืองเท่าไหร่อ่าอันนี้คือมันไม่ได้เหลืองมันเขียวขจีอยู่แต่ว่าอีกอาทิตย์หน้านี่เหลืองอร่ามงามตาอย่างแท้แน่นอนจ้ะพี่น้องนะคะพามาดูนะคะเนาะต้นข้าวค่ะงามอีหลีจ้ะพี่น้องวิถีชีวิตนะคะคนบ้านนอกคอกหน้านะคะอยู่ตามท้องไร่ท้องนาบ่อึดวิวเบิงนะคะพี่น้องจ๋าความงามนี่บ่อึดได้ค่ะมีแต่แนวงามๆพามาชมพามาเบิงเด้อพี่น้องเด้อนะคะอย่าลืมกันแล้วกันนะคะช่องฟ้าสีสวยนะคะโมเมนฟ้าแหล่อีปีได้จะเด้อฟ้าที่งามนะคะผ้าเบิงแสงตะเวนกำลังสีนะคะรับฟ้านะคะกำลังสิตกดินก็งามได้ค่ะแสงตะเวนก็ได้นะคะตะวันจะรับขอบฟ้า <laughs> อ๋อนะก็จะประมาณแบบนี้ท้องฟ้าก็สวยนะคะท้องฟ้าก็สวยแจ่มใสซะเหลือเกินนะคะมองไปทางใดก็งามไปเบิดนะคะงามนะงามอีหลีงามอีหลอนะพี่น้องจ๋าพามาดูนะคะชีวิตนะคะเนาะบ้านๆของนะคะช่องฟ้าสีสวยของเฮานะคะพามาเบิงเขาค่ะช่วงนี้เขางามนะคะเขาเขียวหรือเขียวขักเขียวเนี่ยเขากำลังสิพ่อเกียวจ้ะพี่น้องอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งเด็กเกียวนะคะอันนี้เป็นข้าวเจ้าเดี๋ยวจะเด้อพามาเบิงเมล็ดเขานะคะอ่ะหลังจากที่เบิงไฮหน้าเต็มแล้วนะเบิงเห็นนะคะเห็นก็เห็นถ้าเบิงต้นไฮนะถ้าเบิงทองไฮทองหน้าก็เห็นถ้าหายไปก็เขียวงามให้เบิงเมล็ดข้าวชัดๆเลยค่ะบัดที่นี่นะคะนี่เมล็ดข้าวเจ้าค่ะข้าวเจ้านะจ๊ะอันนี้ข้าวเจ้าข้าวหอมมะลิจ้ะพี่น้องนะคะเจ๊ฟ้าก็กินข้าวเจ้าได้เจ๊ฟ้าบ่ได้กินข้าวเหนียวป้านั้นยังอ้วนอยู่พี่น้องนะคะบ่มีว่าสิจอยเลยนะคะมีแต่อ้วนไปเมื่อหนางามไปเมื่อหนาได้พี่น้องนะคะก็ไม่มีอะไรนะคะพามาดูเมล็ดข้าวนะคะข้าวก็งามคือเจ้าของหน้าได้พี่น้องนะคะเจ้าของหน้าเพิ่นงามข้าวก็เลยเม็ดงามนะจ๊ะเนาะมาหลอยถ่าย <laughs> มาหลอยทายเขาหน้าเจ้าของมีแต่เม็ดมีแต่เม็ดหญ้ามีแต่หญ้านะคะปีนี้เขาบ่งามก็เลยมาหาลอยทายเมล็ดเขาเพิ่นนะจ๊ะเขางามอีหลีเด้อเจ้าของหน้าเพิ่นบ่อยู่บ่ต้องเว้าแห้งดอกเพิ่นสิได้ยินนะคะนี่สวยงามมากเลยนี่กำลังเหลืองค่ะกำลังเหลืองนะคะเมล็ดข้าวมีพี่เอียงเนาะพี่หมวดเนาะพี่หมวดอ่าหมาพี่หมวดอ่าโอ้ยลืมซื้อล่ะพี่หมวดวันนั้นแกก็พาไปดูเมล็ดข้าวเนาะวันนั้นนะคะพี่หมวดที่อยู่อายโสธรนะจ๊ะพี่หมวดจ้าเจฟ้ากับมาเบิงเมล็ดข้าวคือกันนะจ๊ะนี่นะคะเห็นไหมพามาดูเมล็ดข้าวเนาะสวยงามเลยจ้ะนี่ข้าวนี่ข้าวบริบคือกันได้ค่ะเม็ดข้าวที่สวยใสเออเม็ดข้าวที่เรียวยาวไม่ใช่สวยใสสวยใสเหมือนกันนะคะแต่ว่าเม็ดข้าวที่งามงามอีหลีเลยนะคะงามมากเลยอันนี้เนาะเม็ดข้าวเจ้านี่มันจะเป็นเม็ดเรียวๆนะจ๊ะเนาะเม็ดข้าวเจ้ามันจะต่างกันอยู่แล้วกับเม็ดข้าวเหนียวเม็ดข้าวเหนียวนี่จะเป็นเม็ดปุ่มๆนะคะเม็ดแบบว่าบ่เรียวยาวนี่เห็นบ่เจ๊ฟ้าพาวาเด้พี่น้องว่าคือกันบ่ พี่น้องว่าบ่คะนี่เนาะมันจะเรียวค่ะเรียวแน่เลยจ้ะนี่เห็นไหมคะ เมล็ดข้าวเจ้าอันนี้เป็นข้าวหอมมะลิค่ะ ที่แถวภาคกลางเพิ่นมักปลูกนะคะที่ภาคกลางเพิ่นปลูกข้าวเจ้าข้าวหอมมะลิแหละแต่เพิ่นสิตั้งชื่อไปและชื่ออ่าผู้นั้นชื่อผู้นี้นะคะผู้ใดอ่าแบรนด์ดีนะคะก็มีชื่อมีเสียงเขาก็ได้ขายดีนะคะอันนี้นะคะเนาะงามงามจ้ะพี่น้อง เมล็ดข้าวนะคะของชาวไร่ชาวนาของเฮาเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะพามาดู อีกหนึ่งอาทิตย์ค่ะพอดีเกี่ยวจ้ะพี่น้องพอดีเกี่ยวประมาณนี้แหละ เขียวงามเรียวงามจ้ะพี่น้องจ้ะ เม็ดตึงเด้อค่ะเม็ดตึงนะคะเม็ดเม็ดตึงก็คือเม็ดเต็มนะคะเม็ดตึง ตึงภาษาอีสานบ้านเฮาภาษาแถวบ้านเจฟ้านี่เอิ้นว่ามันตึงอยู่บ่มันรีบบ่มีอย่างนี้นะความหมายก็คือว่าตึงนะคะมันตึงก็คือมันเต็มนะคะมันมันเต็มเม็ดเต็มส่วนมันบ่รีบนี่คือเอิ้นว่าเม็ดมันตึงนะคะนี่เบิ่งก็ฮู้จักค่ะว่าเม็ดข้าวมันตึงนะคะเห็นบ่ งามค่ะงามแต่ถ้าเป็นแบบนี้เขาเอิ้นว่าเม็ดข้าวนกมาลักกินอันนี้ อันนี้นกลักกินข้าวได้นี่นะนกเป็นตะสั่งเป็นตะสั่งอันนี้นะเบิ่งแน่โอ้ยกินเบิดห่วงเลย โอ้ ก็ไม่เป็นไรเราก็ทำบุญไปด้วยทำทานไปให้ด้วยนะคะโปรดไปด้วยนะคะเนาะนะคะมีแต่จะกินยัดใส่ปากมันอย่างเดียวก็ไม่ได้นะคะก็ต้องทำเผื่อแผ่เพื่อนนะคะถึงแม้ว่าเขาจะไม่ใช่มนุษย์เหมือนเราแต่เขาก็เป็นสิ่งมีชีวิตให้เขากินไปไม่หมดทงไฮทงนาดอกพี่น้องจ๋าโอ้ยเดี๋ยวจะเมียนขัก <laughs> อ้าวนี่จ้าพี่น้องมาลอยไทยหน้าเพิ่นเด้อจ้าเด้อนี่ค่ะอ่ะอย่าลืมกันละการฟ้าสีสวยฝากแน่นะคะฝากเบิงฝากแง่งฝากกด skip เออกดโอเวนนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะบ่ต้องแชร์ก็ได้ดอกนะคะแค่ว่ากดไลค์กด love นะคะย่ำเจฟ้าเฮ็ดพี่เมียก็เข้ามาเบิงซอยเจฟ้าแน่เห็นว่าก็ได้ซอยเบิงซอยแง่งนะคะซอยแบ่งปันสานสัมพันธ์ซึ่งกันและกันนะคะหักแพงกันเด้อพี่น้องเด้อเห็นว่าก็ได้นะคะพี่น้องจ้าฝากนะเด้อจ้าฟ้าสีสวยสวยงามเหมือนกับเมล็ดข้าวก็เรียวนะคะสวยมากเลยค่ะดูยังไงก็เม็ดสวยนะคะสวยมากเลยนะคะ อันนี้คลิปนี้นะคะพี่น้องที่อยู่ต่างประเทศนะคะเห็นเจฟ้าทายเมล็ดข้าวทายท้องทงไฮทงหน้าไปแบบนี้แล้วคิดฮอดบ้านบ่คะคิดฮอดบ่ คิดฮอดบรรยากาศสมัยเฮาอยู่กับอีพ่ออีแม่บ่คะ เนาะนะคะมันสวยงามตะการตาจริงๆได้พี่น้องบรรยากาศแบบนี้นะคะมันไม่มีในเมืองหลวงนะคะมีแต่อยู่ตามท้องรุ่งท้องไร่ท้องนาท้องทงไฮทงนาเฮานะคะอยู่ในเมืองหลวงก็มีแต่ตึกนะคะเนาะนะคะมีแต่ตึกนะคะมีแต่บ้านนะคะไม่มีความเขียวขจีแบบนี้นะคะพี่น้องนะจ๊ะ อะไรทำอะไรคะเนี่ยอาไฮ เจ้าของหน้าเจ้าพี่น้องเจ้าของหน้า เจ้าของนา เจ้าของนามาเฮ็ดหยังนี่เออ ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อสำหรับทุกท่านที่แวะเข้ามาชมช่องฟ้าสีสวยนะคะ เจ๊ฟ้าก็พามาชมท้องทุ่งไฮ่ทุ่งนาเนาะค่ะเนาะนี่ล่ะค่ะขอบคุณมากๆค่ะ